สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง About Time ย้อนเวลาให้เธอปิ๊งรัก หนังเปิดเรื่องมาที่ผู้ชายคนนี้ที่มีชื่อว่าทิมครับซึ่งครอบครัวของทิมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคุณพ่อของทิมผู้ใจดีคุณแม่ยอดนักสู้ของทิมผู้เข้มแข็งคุณลุงเดสมันที่ชอบหลงลืมเพราะเป็นอัลไซเมอร์และน้องสาวสุดห้าวของทิมเคที่คนนี้ผู้เป็นที่รักและถึงแม้ว่าทิมเขาจะมีครอบครัวที่อบอุ่นตรงนี้แล้วก็ตามนะแต่ว่าทิมเนี่ยเขาก็ยังอยากจะมีแฟนเป็นของตัวเองนั้นอยู่ดีครับและในทุกๆปีเนี่ยที่บ้านของทิมมันก็จะมีจัดปาร์ตี้ปีใหม่ทุกปีด้วยนะและทิมเนี่ยเขาก็หวังจะเจอใครสักคนในงานแบบนี้นั้นทุกปีด้วยแต่ด้วยความที่ทิมเขาก็ไม่ได้รูปหล่อกล้ามโตอะไรมากมายอะนะทิมเนี่ยเขาก็เลยมักจะแห้วในงานปีใหม่แบบนี้แทบจะทุกปีเลยและผู้หญิงที่มาชอบทิมเนี่ยทิมเขาก็ไม่รู้สึกชอบเลยแม้แต่นิดเดียวครับก็คือยังไม่เจอใครที่ถูกอกถูกใจนั่นแหละช่างแตกต่างกับเคที่ผู้เป็นน้องสาวเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าเคที่ในตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้เจอกับคนที่ถูกใจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็แน่นอนครับว่าพอมาถึงเวลาเขาดาวเนี่ยทิมเขาก็ไม่ยอมจูบผู้หญิงคนนี้ในงานเลยครับช่างผิดแผกกับคู่อื่นๆในงานตรงนี้นั้นเป็นอย่างมากเช้าวันต่อมาคุณพ่อเนี่ยแกก็ได้เรียกให้ทิมเข้ามาพบนะครับซึ่งคุณพ่อเนี่ยแกก็มาอารมณ์ไหนก็ไม่รู้นะอยู่ๆคุณพ่อเนี่ยแกก็ได้บอกกับทิมไปว่าครอบครัวของเราเนี่ยสามารถย้อนเวลาได้ซะอย่างนั้นซึ่งทิมเนี่ยเขาก็ไม่เชื่ออยู่แล้วนะครับทิมเนี่ยเขาคิดว่าพ่อจะต้องล้อตัวเองเล่นแล้วอย่างแน่นอนคุณพ่อเนี่ยก็แบบยืนยันกับทิมไปครับว่าผู้ชายในบ้านของเราเนี่ยสามารถย้อนเวลานั้นได้จริงๆแต่ทำได้แค่ย้อนเวลากลับไปเท่านั้นนะไม่สามารถข้ามเวลาไปยังอนาคตได้ลูกแค่ต้องไปอยู่ในที่มืดๆที่ไหนก็ได้คิดถึงที่ที่จะไปแล้วก็ไปได้เลยและพอทิมลองทำตามวิธีที่พ่อบอกเท่านั้นแหละครับทิมเนี่ยเขาก็สามารถย้อนเวลากลับมาได้จริงๆด้วยนะทิมเนี่ยเขาได้ย้อนเวลากลับมาก่อนที่จะเค้าดาวครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าทิมเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลยนะครับว่าตนจะสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยแล้วทิมเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปจูบผู้หญิงคนนี้เพื่อแก้ไขความรู้สึกผิดที่ตัวเองนั้นได้เคยกระทำเอาไว้พูดแล้วเอ้ยพ่อใจร้ายและพอทิมเขากลับมายังปัจจุบันทิมเนี่ยเขาก็ได้นั่งถามกับพ่อยกใหญ่เลยนะครับว่าการย้อนเวลาตรงนี้เนี่ยมันมีผลเสียอะไรบ้างไหมและคนในบ้านของเราเนี่ยมีใครรู้เรื่องตรงนี้อีกไหมแล้วคุณพ่อเนี่ยแกก็ได้บอกกับทิมไปนะครับว่าจากที่ตนเคยย้อนเวลามาเนี่ยตนก็ยังไม่เคยเจอผลเสียอะไรเลยและคนที่รู้เรื่องนี้ในบ้านเนี่ยมันก็มีแค่ผู้ชายในบ้านเท่านั้นซึ่งก็แน่นอนครับว่าทิมเนี่ยเขาก็ตั้งใจจะใช้ความสามารถตรงนี้ทำให้ตัวเองนั้นมีแฟนนะครับและแล้วในฤดูร้อนวันนี้ทิมเนี่ยเขาก็ตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งจนได้ครับเพราะว่าเคที่เนี่ยเธอก็ได้พาญาติของแฟนหนุ่มของเธอมาพักที่บ้านด้วยกันในฤดูร้อนนี้และแม่สาวสุดสวยสุดเซ็กซี่คนนี้เธอก็มีชื่อว่าชาลอตนะครับเธอน่ะจะมาอยู่ด้วยกันที่นี่ในฤดูร้อนนี้เป็นเวลา2เดือนเต็มๆและในระหว่างที่สองสาวสวยกำลังนอนอาบแดดด้วยกันอยู่นั้นชาลอตเนี่ยเธอก็ได้ขอให้ทิมมาทาครีมให้นะครับแต่ด้วยความที่ทิมเขาก็ไม่เค ยไม่เคยมาก่อนนะทีมเนี่ยเขาก็ดันทำมันพังตั้งแต่ยังไม่ทันได้ทาครีมเลยแล้วทีมเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปย้อนเวลาขอแก้ตัวใหม่ครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยทีมเขาก็ฝีมือจริงๆเลยนะสามารถนวดครีมเข้าไปที่หลังได้อย่างผู้เชี่ยวชาญไปเลยทีเดียวและตลอดเวลาที่ชาลอตเธออยู่ที่นี่ทีมเนี่ยเขาก็พยายามจะหาโอกาสบอกความรู้สึกกับชาลอตไปนะครับว่าตนเนี่ยคิดกับชาลอตคนนี้ไปถึงไหนยังไงแล้วบ้างและพอมาถึงวันสุดท้ายก่อนที่ชาลอตเธอจะกลับบ้านทีมเนี่ยเขาก็ได้ใช้โอกาสตรงนี้บอกความในใจทุกอย่างกับชาลอตไปนะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาน่ะตนรู้สึกยังไงกับชาลอตบ้างแล้วชาลอตเนี่ยเธอก็ได้บอกกับทีมไปครับว่าทำไมเธอเนี่ยเพิ่งจะมาบอกฉันในวันสุดท้ายคือชาลอตเนี่ยเธอก็ให้เหตุผลไปอะนะว่าตลอดเวลา2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเธอรู้สึกเหมือนทิมไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอเลยมาบอกวันสุดท้ายเนี่ยไม่ work หรอกนะทิมพอรู้เช่นนั้นเนี่ยทิมเขาก็รีบย้อนเวลากลับไปในช่วงแรกๆอย่างรวดเร็วครับซึ่งการที่ทิมย้อนเวลามาบอกรักชาลอตในตอนนี้นั้นดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวครับเพราะว่าชาลอตเนี่ยเธอก็ดันบอกให้ทิมบอกความรู้สึกกับเธอในวันสุดท้ายไปซะอย่างนั้นซึ่งมันก็ทำให้ทิมเนี่ยได้เรียนรู้ครับว่าบทคนเขาจะไม่รักเนี่ยยังไงเขาก็ไม่รักถึงแม้ว่าทิมจะมีความสามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรต่อมิอะไรได้ก็ตามและแล้วในที่สุดทิมเนี่ยเขาก็ต้องยอมปล่อยให้ชาลอตไปครับแล้วหลังจากนั้นไม่นานทิมเนี่ยเขาก็ต้องจากบ้านไปด้วยอีกคนนะเพราะว่าทิมเนี่ยเขาก็ได้งานทนายความที่เมืองใหญ่ในลอนดอนนั่นเองทิมเนี่ยเขาได้มาพักกับเพื่อนนักเขียนของพ่อที่มีชื่อว่าแฮร์รี่ครับซึ่งแฮร์รี่คนนี้เนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะหยาบคายอยู่พอสมควรเลย
เอ็งต้องการอะไรวะ
แต่ในขณะเดียวกันแฮร์รี่เนี่ยเขาก็เป็นคนที่ใจดีใจกว้างมากๆเลยทีเดียวและตลอดเวลา6เดือนที่ทิมเข้ามาทำงานด้านกฎหมายในลอนดอนนั้นความหวังที่ทิมจะได้เจอผู้หญิงสักคนที่ถูกใจเนี่ยมันก็แทบจะไม่มีโอกาสนั้นเลยนะครับเพราะว่าวันๆหนึ่งเนี่ยทิมเขาก็จะหมดไปกับการทำงานหรือไม่ก็จะอยู่กับเพื่อนร่วมงานคนใหม่ที่ชื่อโลลี่และในคืนวันนี้ทิมเนี่ยเขาก็ได้ออกมาเที่ยวกับเพื่อนสนิทของทิมอย่างเจครับเจเนี่ยเขาได้พาทิมมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เป็นร้านอาหารของคนตาบอดแล้วบริกรเนี่ยเขาก็ได้พาเจกับทิมมานั่งกับผู้หญิง2คนในห้องอาหารแห่งความมืดก็คือใครจะมากินอาหารในร้านร้านนี้เนี่ยคุณจะต้องแบบงมๆซาวๆเอาอะนะเพราะว่าในห้องตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มืดเอามากๆคือมองไม่เห็นใครเลยแหละครับได้ยินแต่เสียงซึ่งก็ดูเหมือนว่าหนุ่มสาวทั้งสองคู่นี้เนี่ยจะพูดคุยกันถูกคอมากๆเลยนะครับทั้ง4คนเนี่ยพูดคุยสัพเพเหระร่วมกันได้อย่างสนุกสนานไปเลยทีเดียวและทิมเองเนี่ยเขาก็อยากจะเห็นหน้าของแมรี่คนนี้มากๆแล้วนะครับเพราะว่าตลอดเวลา3ชั่วโมงที่นั่งคุยกันแบบไม่เห็นหน้าเนี่ยทิมเขาก็รู้สึกชอบแมรี่คนนี้นั้นเป็นอย่างมากและพอทั้งคู่ได้พบกันเข้าเท่านั้นแหละครับดูเหมือนว่าทั้งคู่นะจะปิ๊งกันตั้งแต่แรกที่เจอเลยนะซึ่งก็แน่นอนครับว่าทิมเนี่ยเขาก็รีบขอเบอร์แมรี่เอาไว้ในทันทีครับก่อนที่ทั้งคู่นะจะแยกจากกันในค่ำคืนนี้และพอทิมเขากลับมาถึงบ้านแฮร์รี่เนี่ยเขาก็ได้บอกข่าวร้ายของเขาให้กับทิมฟังครับว่าบทละครที่ตนทุ่มเทเขียนมันขึ้นมานั้นน่ะมันก็ได้พังลงไปแล้วไม่เป็นท่าในค่ำคืนนี้ เพราะว่านักแสดงนำในละครเรื่องนี้เนี่ยดันลืมบทเชื่อมในตอนจะจบละครครับมันก็เลยส่งผลทำให้บทละครที่แฮร์รี่ทุ่มเทเขียนมันขึ้นมานั้นดับวูบลงไปในชั่วพริบตาในค่ำคืนนี้ทิมพอได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยเขาก็ได้ตัดสินใจย้อนเวลากลับไปช่วยแฮร์รี่ครับโดยทิมเนี่ยเขาได้เขียนบทที่นักแสดงคนนั้นลืมมาคอยไกด์ให้กับนักแสดงที่ลืมนั้นอยู่ข้างๆซึ่งผลปรากฏว่าทิมเนี่ยเขาก็ทำสำเร็จด้วยนะครับในที่สุดบทละครของแฮร์รี่คนนี้เนี่ยมันก็โด่งดังขึ้นมาภายในข้ามคืนเลยซึ่งทิมเนี่ยเขาก็ดีใจกับแฮร์รี่ได้ไม่นานหรอกนะครับเพราะในทันทีที่ทิมเห็นว่าเบอร์โทรของแมรี่นั้นมันหายไปทิมเนี่ยเขาก็รีบวิ่งไปที่ร้านอาหารร้านคนตาบอดครับแต่ว่าในเวลานี้เนี่ยมันก็สายเกินไปเสียแล้วครับเพราะว่าแมรี่กับเพื่อนสาวเนี่ยพวกเธอก็ได้พากันกลับบ้านไปก่อนหน้านี้แล้วและถึงแม้ว่าทิมเขาจะพลาดโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตไปแล้วก็ตามนะแต่อย่างน้อยๆทิมเนี่ยเขาก็สามารถช่วยแฮร์รี่ได้สำเร็จครับคือทิมเนี่ยเขาจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขมันก็ได้ครับแต่ว่าผลงานของแฮร์รี่ในค่ำคืนนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นถูกไหมก็คือทิมเขาก็ต้องเลือกนั่นแหละครับและทิมในครั้งนี้เนี่ยเขาก็เลือกที่จะช่วยเหลือแฮร์รี่เช้าวันต่อมาในระหว่างที่แฮร์รี่กำลังโม้ข้อดีของตนให้กับทิมได้ฟังอยู่นั้นทิมเนี่ยเขาก็นึกขึ้นมาจนได้ครับว่าแมรี่เนี่ยเธอชอบศิลปินอยู่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าเคทมอสทิมเนี่ยเขาก็เลยรีบไปดักรอแมรี่ที่งานจัดแสดงภาพวาดเคทมอสครับซึ่งทิมเนี่ยเขาก็ไม่ได้เจอกับแมรี่ในทันใดนั้นเลยหรอกนะเพราะว่าทิมเนี่ยเขาก็ได้ใช้เวลา1สัปดาห์เต็มๆในการรอพบกับแมรี่คนนั้นที่นี่และแล้วในที่สุดโชคเนี่ยมันก็เข้าข้างทิมจนได้ครับเพราะว่าในวันนี้เนี่ยแมรี่เธอก็ได้มาดูงานแสดงภาพวาดเคทมอสแล้วนั่นเองซึ่งก็แน่นอนครับว่าทิมเนี่ยเขาก็รีบเข้าไปทักทายแมรี่ในทันทีเลยนะแต่ก็ดูเหมือนว่าแมรี่เนี่ยเธอจะไม่รู้จักกับทิมเล็กคนนี้เลยครับก็มันจะรู้จักได้ยังไงล่ะเพราะว่าทิมกับแมรี่เนี่ยก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนถูกไหมและถึงแม้ว่าทิมเขาจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแมรี่คนนี้เลยก็ตามครับแต่ว่าทิมเล็กคนนี้เนี่ยเขาก็สามารถพยายามจนได้ทิมเนี่ยเขาได้เข้าไปพูดคุยเรื่องเคทมอสกับแมรี่จนทำให้ในที่สุดแล้วแมรี่เนี่ยยอมรับคนแปลกหน้าอย่างทิมมาคุยด้วยครับและพอคุยกันไปคุยกันมาพอทิมรู้ว่าแมรี่มีแฟนแล้วเท่านั้นแหละนะทิมเล็กของเราเนี่ยเขาก็ถึงกับไปไม่ถูกกันเลยทีเดียวทิมเนี่ยเขาได้พูดถามกับรูเพิร์ตไปยกใหญ่เลยล่ะครับว่าคุณเนี่ยไปพบเจอกับแมรี่คนนี้ได้ยังไงและพอทิมเขารู้วันรู้เวลารู้สถานที่เท่านั้นแหละครับทิมเล็กของเราเนี่ยเขาก็ได้ย้อนเวลากลับไปในวันนั้นในทันทีเลยซึ่งก็แน่นอนครับว่าทิมเนี่ยเขาก็ได้ใช้ความเร็วและจังหวะที่ต่อเนื่องปาดหน้ารูเพิร์ตไปก่อนเลยครับและถึงแม้ว่าทิมเขาจะรู้แค่ว่าแมรี่เธอชอบศิลปินอย่างเคทมอสก็ตามนะแต่ว่าในที่สุดแล้วทิมเนี่ยเขาก็สามารถเอาชนะใจแมรี่คนนี้นั้นไปจนได้ทิมเนี่ยเขาได้ชวนแมรี่ไปออกเดทครับแล้วหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็มาลงเอยกันที่ห้องของแมรี่นั้นด้วยกันจนได้ซึ่งในครั้งแรกของทิมเนี่ยทิมเขาก็ฝีมือไม่ได้เรื่องเลยนะเสร็จเร็วอย่างกับเด็กเกิดใหม่ยังไงอย่างนั้น แล้วทีมเนี่ยเขาก็ได้ย้อนเวลากลับไปขอแก้ตัวอีกครั้งเป็นรอบที่2ครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยทีมเขาก็เก่งขึ้นด้วยนะครับสามารถอึดขึ้นกว่าตอนแรกๆได้นานอยู่พอสมควรเลยแต่ว่าแค่2ครั้งเนี่ยมันก็ยังไม่สะใจทีมครับทีมเนี่ยเขาได้ย้อนเวลากลับไปอีกครั้งซึ่งในครั้งนี้เนี่ยทีมเขาก็จัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับเล่นเอาสักครั้งสุดท้ายเนี่ยถึงกับฟ้าเหลืองหมดเรี่ยวหมดแรงไปไม่เป็นเลยทีเดียวแล้วหลังจากนั้นทีมกับแมรี่เนี่ยก็เริ่มคบหาเป็นแฟนกันครับและตลอดเวลาที่ทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันนั้นพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยต่างก็มีความสุขไปด้วยกันนั้นเป็นอย่างมากแต่ว่าทีมเนี่ยเขาก็ย้ายมาอยู่กับแมรี่ได้ยังไม่นานหรอกนะครับพ่อกับแม่ของแมรี่เนี่ยพวกท่านก็ดันมาจ้าเอ๋กับว่าที่ลูกเขยอย่างทีมนั้นเข้าซะอย่างนั้นและถึงแม้ว่าพวกท่านทั้งสองคนจะค่อนข้างหัวโบราณก็ตามนะแต่พอพวกท่านทั้งสองคนรู้ว่าลูกสาวมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วพวกท่านทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้ด่าว่ากล่าวอะไรนะครับที่แมรี่เนี่ยยอมให้แฟนหนุ่มอย่างทิมนั้นมาอยู่ด้วยแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ทั้งคู่ผ่านด่านพ่อกับแม่ของแมรี่มาได้ทิมเนี่ยเขาก็ได้ชวนแมรี่ไปดูละครเวทีด้วยกันครับแต่ว่าแมรี่เนี่ยเธอก็ไม่ว่างไปด้วยนะทิมเนี่ยเขาก็เลยได้มากับเพื่อนร่วมงานอย่างโลลี่แทนและหลังจากที่ดูละครจบก่อนที่ทิมนั้นจะออกจากโรงละครไปทิมเนี่ยเขาก็เผอิญมองไปเห็นรักแรกของเขาชาลอตเข้าครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าทิมเนี่ยเขาก็รีบเข้าไปทักทายชาลอตในทันทีเลยนะแต่ก็ดูเหมือนว่าทิมเนี่ยเขาจะตื่นเต้นมากเกินไปหน่อยครับทิมเนี่ยเขาเข้าใจว่าชาลอตกับเพื่อนสาวน่ะเป็นรักร่วมเพศหญิงรักหญิงเลสเบี้ยนคู่จิ้นอะไรประมาณนี้ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ใช่เลยครับทิมเนี่ยเขาก็ได้ย้อนเวลากลับมาแก้ไขเรื่องตรงนี้อยู่หลายครั้งเลยนะแต่ก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีท่าทีที่จะดีขึ้นเลยทิมเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจไม่เจอกับชาลอตจะดีกว่าครับเพราะว่าทิมเองในเวลานี้เนี่ยทิมเขาก็มีหวานใจอย่างแมรี่เป็นแฟนอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมแต่แล้วโชคชะตาเนี่ยมันก็ดันมาเล่นตลกกับทิมจนได้ครับเพราะว่าชาลอตเนี่ยเธอก็ดันเข้ามาทักทายทิมเล็กคนนี้เข้าซะอย่างนั้นซึ่งก็ดูเหมือนว่าชาลอตเนี่ยเธอจะสนอกสนใจทิมเป็นอย่างมากเลยล่ะครับชาลอตเนี่ยเธอได้ชวนให้ทิมไปออกเดทด้วยกันกับเธอและแถมชาลอตเนี่ยเธอยังบอกให้ทิมไปส่งตนที่ห้องพักของตนอีกด้วยและพอทิมเข้ามาส่งชาลอตที่ห้องพักชาลอตเนี่ยเธอก็ได้อ่อยทิมซะยกใหญ่เลยนะบอกข้างในห้องฉันน่ะมีแมวนะเธออยากจะเข้าไปดูแมวกับฉัน2คนบ้างไหมแต่ว่าเธอจะไม่ได้ดูแมวหรอกเธอจะได้ดูอย่างอื่นทิมเนี่ยเขาก็แบบเคลิ้มๆไปอยู่เหมือนกันครับเป็นกูกูก็เคลิ้มอ่ะกูอยากดูแมวแต่ว่าทิมเนี่ยเขาก็สามารถดึงสติกลับคืนมาจนได้ครับทิมเนี่ยเขาได้บอกปฏิเสธชาลอตไปอย่างสุภาพก่อนจะรีบวิ่งกลับไปขอแมรี่เธอแต่งงานครับก็คือทิมเนี่ยเขาก็รู้ใจตัวเองแล้วอะนะว่าแม่ของลูกที่ตนนั้นตามหาเนี่ยมันจะต้องเป็นแมรี่คนนี้แน่ๆแล้วหลังจากนั้นไม่นานทิมเนี่ยเขาก็ได้พาว่าที่ลูกสะใภ้มาเยี่ยมครอบครัวที่บ้านครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าครอบครัวเล็กเนี่ยจะถูกอกถูกใจว่าที่ลูกสะใภ้คนนี้เป็นอย่างมากเลยนะทุกคนมีความสุขมากๆที่ในที่สุดแล้วทิมเนี่ยเขาก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนกับใครเขาสักทีและในคืนวันนี้ทิมเนี่ยเขาก็ได้บอกข่าวดีกับครอบครัวไปนะครับว่าตนกับแมรี่เนี่ยกำลังจะแต่งงานกันภายในเร็วๆนี้เพราะว่าทิมกับแมรี่เนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็มีเจ้าตัวเล็กด้วยกันแล้วนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นไม่นานทิมกับแมรี่เนี่ยก็ได้จัดงานแต่งงานกันในโบสถ์ที่บ้านของทิมครับแต่ถึงแม้ว่างานแต่งงานในครั้งนี้มันจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากมายก็ตามนะแต่ว่าเพียงเท่านี้มันก็ทำให้ทิมกับแมรี่นั้นมีความสุขไปด้วยกันมากๆแล้วล่ะครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยทิมกับแมรี่ก็ได้เป็นพ่อแม่คนจนได้ครับทั้งคู่นะได้ลูกสาวด้วยกันและได้ตั้งชื่อให้กับลูกสาวไปว่าโพซี่ทิมกับแมรี่เนี่ยได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่หวังจะสร้างครอบครัวใหญ่ไปด้วยกันครับและความสามารถในการย้อนเวลาของทิมในตอนนี้นั้นมันก็ไม่จำเป็นสำหรับทิมอีกต่อไปแล้วเพราะว่าทิมในตอนนี้เนี่ยเขาก็มีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่ในตอนนี้อยู่แล้วครับและในวันเกิดของหนูน้อยโพซี่ในวันนี้มันก็ดันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเคที่น้องสาวของทิมครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นโชคดีอยู่นะครับที่เคที่เนี่ยเธอไม่ได้เป็นอะไรมากและพอทิมรู้เวลาที่เคที่แยกตัวออกไปจากแฟนหนุ่มอย่างจิมมี่แล้วทิมเนี่ยเขาก็ได้ย้อนเวลากลับไปแก้ไขเหตุการณ์ในทันทีครับทิมเนี่ยเขาได้ขับรถไปรับเคที่มาที่งานวันเกิดครับเพราะว่าอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้นน่ะมันก็เป็นเพราะว่าจิมมี่กับเคที่เนี่ยได้ทะเลาะกันและเคที่เนี่ยเธอก็ได้ดื่มเหล้าเมามากๆอีกด้วยและถึงแม้ว่าทิมเขาจะช่วยน้องสาวจากอุบัติเหตุไปได้ก็ตามนะแต่ก็ดูเหมือนว่าความรักระหว่างจิมมี่กับเคที่นั้นมันจะไม่มีอะไรดีขึ้นตามเลยครับเพราะหลังจากที่จิมมี่บอกเลิกกับเคที่ไปแล้วจากเคที่คนเดิมที่เคยร่าเริงสดใสในเวลานี้เคที่เนี่ยเธอก็ได้กลายเป็นโรคซึมเศร้าไปซะแล้วล่ะครับแล้วทิมเนี่ยเขาก็ได้ตัดสินใจเลือกที่จะบอกความลับกับเคที่ไปครับว่าครอบครัวของเราเนี่ยสามารถย้อนเวลาได้นะทิมเนี่ยเขาได้พาเคที่ย้อนเวลากลับไปในคืนวันปีใหม่ครับเพราะถ้าเกิดเคที่ไม่ได้เจอกับจิมมี่ในคืนวันนี้จิมมี่เนี่ยเขาก็แค่ไปเดทกับผู้หญิงคนอื่นแทนก็เท่านั้นเองครับและหลังจากที่ทิมช่วยน้องสาวแก้ไขปมความรักได้สำเร็จแล้วเคที่เนี่ยเธอก็ได้มาเริ่มต้นความรักใหม่กับเพื่อนสนิทของพี่ชายที่มีชื่อว่าเจคนนี้แต่ว่าการย้อนเวลากลับไปแก้ไขเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะมีขอบเขตอยู่เหมือนกันนะครับเพราะจากเดิมที่ทิมได้ลูกสาวอย่างโพซี่ในเวลานี้ทิมเนี่ยเขาก็กลับได้ลูกชายกับแมรี่ไปซะอย่างนั้นซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ทิมเนี่ยเขารับไม่ได้จริงๆครับทิมเนี่ยเขาได้ย้อนเวลากลับไปถามพ่อในวันที่ลูกสาวของทิมนั้นลืมตาดูโลกว่าตกลงแล้วเนี่ยผมสามารถย้อนเวลากลับไปก่อนที่ลูกผมจะเกิดได้ไหมคุณพ่อเนี่ยแกก็ตอบกับทิมไปว่าไม่นะครับเพราะว่ามันจะต้องเป็นสเปิร์มตัวเดียวกันเท่านั้นลูกของลูกถึงจะเป็นคนเดิมได้ถ้าลูกทำอะไรที่แตกต่างออกไปจากเดิมเพียงแค่นิดเดียวหลานของพ่อเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นคนอีกคนซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าถ้าทิมยังอยากจะได้ลูกสาวคนเดิมโพซี่อยู่แล้วล่ะก็ทิมจะต้องไม่ย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรทั้งนั้นก่อนที่ลูกสาวจะเกิดครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าทิมเนี่ยเขาก็ตัดสินใจเลือกลูกสาวนะครับและก็ต้องยอมปล่อยให้เคที่ผู้เป็นน้องสาวเนี่ยเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นแต่ว่ายังไงซะทิมเนี่ยเขาก็ไม่ทอดทิ้งน้องสาวอยู่แล้วครับทิมกับแมรี่เนี่ยมาเป็นกำลังใจให้กับเคที่ทุกวันจนทำให้เคที่นั้นเริ่มรู้สึกดีขึ้น แล้วเคที่เนี่ยเธอก็ได้บอกกับพี่ชายและพี่สะใภ้ไปครับว่าเธอน่ะจะเลิกกับจิมมี่เลิกดื่มเหล้าแล้วก็จะเลิกทำตัวให้ดูป่วยด้วยเคที่ในตอนนี้เนี่ยเธอก็พร้อมแล้วครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นคนใหม่แล้วพี่ชายอย่างทิมเนี่ยเขาก็มีการเตาะเพื่อนสนิทอย่างเจให้กับน้องสาวเคที่ด้วยนะบอกเจเพื่อนของพี่เนี่ยเขาเป็นคนดีนะและเขาเนี่ยก็เหมือนจะแอบชอบเธออยู่ด้วยแล้วหลังจากนั้นในขณะที่ทิมกำลังเล่นกับลูกสาวอย่างโพซี่ทิมเนี่ยเขาก็ได้พูดถามกับแมรี่ไปนะครับว่าเราอ่ะน่าจะมีลูกด้วยกันอีกคนนึงนะโพซี่เนี่ยลูกจะได้มีเพื่อนเล่นไงซึ่งแมรี่เนี่ยเธอก็ไม่เห็นด้วยเลยครับเพราะว่าแมรี่เนี่ยเธอก็ไม่อยากจะเจ็บและก็ไม่อยากจะกลับไปอ้วนอีกต่อไปแล้วแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับในที่สุดทั้งสองคนนะก็มีลูกคนที่2ด้วยกันนั้นจนได้ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าในเวลานี้เนี่ยทั้งทิมทั้งแมรี่ต่างก็มีความสุขกันมากๆเลยนะทั้งเรื่องงานการเงินและครอบครัวนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นไปในทิศทางที่ดีทั้งสิ้นเลยครับแต่ไอสิ่งที่ดีเรื่องที่ดีเนี่ยมันก็มักจะมาพร้อมกับสิ่งที่ไม่ดีเรื่องที่ไม่ดีเช่นกันครับเพราะว่าคุณพ่อของทิมในตอนนี้เนี่ยท่านก็ได้ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนั้นไปซะแล้วซึ่งก็แน่นอนครับว่าทิมเนี่ยเขาก็รีบกลับไปดูใจคุณพ่อในทันทีครับและถึงแม้ว่าคุณพ่อก็จะเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่สัปดาห์ก็ตามนะแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยแกก็จะไม่ย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าทิมในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่เกิดและอีกอย่างคุณแม่เนี่ยก็จะไม่ชอบคุณพ่อถ้าคุณพ่อเนี่ยไม่ใช่สิงอมควันสุดเท่ในตอนนั้นแล้วคุณพ่อเนี่ยแกก็ได้บอกความสุขที่เป็นความลับของการย้อนเวลาให้กับทิมฟังครับความสุขที่เป็นความลับตรงนี้เนี่ยส่วนแรกก็คือให้ใช้ชีวิตไปตามปกติใช้ชีวิตไปวันต่อวันเหมือนกับคนปกติธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปและหลังจากที่ทิมใช้ชีวิตตามปกติ1วันผ่านไปแล้วส่วนที่2ของแผนการตรงนี้เนี่ยมันก็มาถึงครับคุณพ่อเนี่ยบอกให้ทิมกลับไปใช้ชีวิตในวันวันเดิมอีกครั้งและทำทุกอย่างให้เป็นปกติเดิมที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งผลปรากฏว่าครั้งที่2เนี่ยทิมเขากลับรู้สึกดีขึ้นมาอย่างน่าเหลือเชื่อเลยล่ะครับเพราะว่าทิมเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเหตุการณ์ต่อจากนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างผิดกับช่วงแรกๆไปอย่างลิบลับเลยล่ะครับก็คือในตอนแรกๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้นมาบ้างตรงนี้มันก็เลยส่งผลให้ความตึงเครียดและความกังวลนั้นน่ะทำให้เรามองข้ามความสวยงามในโลกไปยังไงล่ะครับและหลังจากที่ทิมได้สัมผัสความสุขที่เป็นความลับของการย้อนเวลาแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยทิมเขาก็ได้พาภรรยาและลูกๆมาเคารพศพคุณพ่อที่ใจดีผู้เป็นที่รักซึ่งเคที่เองในเวลานี้เนี่ยเธอก็ได้คบหากับเพื่อนสนิทของทิมแล้วนะครับเคที่เนี่ยเธอมีความสุขมากกับความรักครั้งใหม่ของเธอในครั้งนี้แล้วทิมเนี่ยเขาก็ได้ย้อนเวลากลับไปหาพ่อในตอนที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่อีกครั้งครับซึ่งคุณพ่อเนี่ยแกก็เหมือนจะรู้ด้วยนะว่าทิมเนี่ยจะต้องย้อนเวลากลับมาหาตนแน่ๆขอบใจที่มาหานะลูกและนี่ลูกเปิดเพลงที่พ่อชอบในงานไหมแล้วทิมเนี่ยเขาก็ได้บอกกับพ่อไปครับว่าตนน่ะทำในสิ่งที่พ่อชอบในงานหมดทุกอย่างเลยทุกคนที่รักพ่อเนี่ยมาร่วมงานกันทุกคนเลยนะครับและถึงแม้ว่าในตอนนี้คุณพ่อแกจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไปแล้วก็ตามนะแต่ว่าทิมในเวลานี้เนี่ยเขาก็อยากจะใช้เวลาอยู่กับคุณพ่อให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ทิมและครอบครัวฝังศพของคุณพ่อนั้นเสร็จไปแล้ว อยู่ๆแมรี่เนี่ยเธอก็อยากจะมีลูกคนที่ 3 ขึ้นมาซะอย่างนั้นครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าทิมเนี่ยเขาก็อยากจะมีอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดมีลูกคนที่ 3 แล้วเนี่ยทิมเขาก็จะย้อนเวลากลับไปหาพ่อไม่ได้อีกเลยเพราะถ้าทิมย้อนเวลากลับไปก่อนลูกเกิดเนี่ยลูกคนที่ 3 ของทิมอาจจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปก็ได้ถูกไหมและถึงแม้ว่าทิมเขาจะคิดถึงพ่อมากมายแค่ไหนทิมเนี่ยเขาก็ตัดสินใจมีลูกกับแมรี่อีกคนอยู่ดีครับแล้วหลังจากนั้นพอเวลาผ่านไปก่อนที่ลูกคนที่ 3 ของทิมจะออกมาลืมตาดูโลกทิมเนี่ยเขาก็ได้ย้อนเวลากลับไปตีปิงปองกับพ่ออีกครั้งในตอนที่ยังมีโอกาสอยู่ครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าคุณพ่อเนี่ยแกจะรู้อีกแล้วนะครับว่าทิมเนี่ยได้ย้อนเวลากลับมาหาตนอีกแล้วอ๋อพ่อเข้าใจแล้วสรุปคือโค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมแล้วทิมเนี่ยเขาก็ได้บอกกับพ่อไปครับว่าหลานคนที่ 3 ของพ่อเนี่ยกำลังจะออกมาลืมตาดูโลกแล้วและหลังจากที่ทิมเข้าหอมแก้มคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้ายทิมเนี่ยเขาก็ได้ถามกับคุณพ่อไปนะครับว่าก่อนที่ตนจะกลับไปน่ะพ่อมีอะไรอยากจะทำอีกบ้างไหมซึ่งคุณพ่อเนี่ยแกก็อยากจะย้อนเวลากลับไปวิ่งเล่นกับทิมในตอนเด็กๆนะครับพ่อรู้ว่ามันผิดกฎเวลาอย่างแรงแต่ถ้าเราไม่ไปเปลี่ยนแปลงอะไรถ้าเราสองคนทำอย่างระมัดระวังพ่อว่ามันก็คงไม่เป็นอะไรหรอกนะซึ่งก็แน่นอนครับว่าทิมกับพ่อเนี่ยก็ได้ย้อนเวลากลับไปวิ่งเล่นด้วยกันอีกครั้งครับและถึงแม้มันจะเป็นช่วงเวลาเพียงสั้นๆก็ตามนะแต่ว่าความสุขที่สองพ่อลูกได้รับกลับคืนมานั้นมันก็ถือเป็นอะไรที่คุ้มค่าสำหรับการย้อนเวลากลับมาแล้วล่ะครับแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ทิมได้ใช้เวลาอยู่กับพ่อเป็นครั้งสุดท้ายในที่สุดทิมกับแมรี่เนี่ยก็ได้เป็นพ่อแม่ลูกสามจนได้ครับส่วนเคที่เองเนี่ยเธอก็ได้แต่งงานมีลูกกับเจแล้วนะครับทุกคนนะมีความสุขกันมากกับการรับบทบาทเป็นพ่อแม่คนในปัจจุบันนี้ซึ่งทิมในเวลานี้เนี่ยเขาก็เลิกย้อนเวลาแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่ที่ทิมมีความสุขสมหวังดังปรารถนาการย้อนเวลาตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วครับทิมเนี่ยเขาได้ใช้ชีวิตกับครอบครัวทุกวันอย่างมีความสุขแล้วหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง About Time ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปการสปอยหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ